ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านบอกเลยครับว่าขนลุกแน่นอน กับข่าวสารนี้ครับขนลุกแน่นอนเลยหมอปลายพรายกระซิบเผยว่าหลังสงกรานต์จะมีข่าวใหญ่อาจจะช็อกกว่านี้พร้อมกับทำนายอนาคตภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น ทุกท่านครับเรื่องราวที่กำลังจะรับฟังดังต่อไปนี้นั้นเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่ากรุณาเถอะครับรับฟังไว้เพื่อเตือนสติเตือนการกระทำเพื่อให้เรานั้นใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความไม่ประมาทครับ และถ้าฟังจบแล้วเห็นว่าเรื่องราวนี้ดีและมีประโยชน์กรุณาช่วยกดแชร์ให้ท่านอื่นๆได้รับทราบด้วยนะครับเพราะว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่นั้นคือการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเรานั้นก็จะได้บุญได้กุศลจากการให้ไปอีกหนึ่งแรงนะครับ เอาละครับขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อฟังแล้วก็ถึงกับขนลุกเลยกับคำทำนายนี้ล่าสุดครับท่านหมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งเป็นนักพยากรณ์สาวชื่อดังที่กำลังมาแรงอยู่ในตอนนี้ครับได้ออกมาทำนายทายทัก พร้อมกับเปิดดวงช่วงหลังสงกรานต์ปี 2565 นี้ว่า จะมีข่าวใหญ่สร้างความช็อกให้กับทุกคน ความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเหตุการณ์ใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์นี้ เรื่องของภัยพิบัติในปีนี้ จะมีเรื่องของแล้งมาก่อนแล้วก็น้ำมา น้ำนั้นจะมาเป็นภาคเป็นโซน โซนหนึ่งนั้นก็จะโดนประมาณ 5-6 จังหวัดประมาณนี้แต่ว่าส่วนที่จะแล้งนั่นก็คือแล้งจนตกใจหนักกว่าเดิม จริงๆแล้วมันอยู่ที่ระบบการจัดการน้ำ เพราะว่าฝนนั้นก็หนัก ปีนี้นั้นฝนหนักแต่ว่าเก็บน้ำไม่อยู่รู้แต่ว่าปีนี้นั้นคืออยากจะให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวในเรื่องของน้ำให้ดี หลังสงกรานต์นี้นั้นจะมีเหตุการณ์ให้ช็อก กับความรู้สึกของคนไทย น่าจะมีข่าวเพิ่มขึ้นมาอีกข่าว ที่อาจจะทำให้ตกใจกันอีก วงการมีสีจะทำให้ทุกคนนั้นแบบว่าตกใจแล้วก็ช็อกกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะต่อเนื่องมาจากข่าวเก่าหรือไม่ แต่ว่ามันก็มีเรื่องเกี่ยวกับการที่มีคนเสียชีวิตเกิดขึ้นด้วย มันรวมกันแล้วก็น่าจะเจอเหตุการณ์นี้ น่าจะช่วงกลางปี ซึ่งต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตแล้ว ก็คนที่มีสีเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง คนที่เสียชีวิตนั่นคือเหตุการณ์ที่ยังคงคลุมเครืออยู่ณทุกวันนี้ ส่วนเรื่องการเสียชีวิตของแตงโมนิดานั้น หมอปลายครับมองว่าส่วนตัวสำหรับตนเรื่องนี้จบไปนานแล้วแต่ว่าถ้าถามว่าอีกนานไหมกว่าจะได้ข้อสรุป นั่นก็คงบอกได้แค่ว่า เดี๋ยวเรื่องจะค่อยๆเฟดค่อยๆเงียบลงไปเองเพราะว่าเรื่องคงหาข้อสรุปไม่ได้แล้ว ทุกๆท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวที่ติดตามข่าวสารเรื่องราวของคดีคุณแตงโมมาจนถึงณตอนนี้ท่านครับท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวคดีนี้ ลองคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันดูนะครับว่าเรื่องราวนี้นั้นจะจบลงอย่างไร และลำดับถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องของวงการบันเทิง วงการบันเทิงนั้นจะมีเรื่องของโรคซึมเศร้า แล้วก็เรื่องของโควิด ติดกันแบบสนุกมากขึ้นเลยครับความระมัดระวังตัวของคนไทยนั้นจะน้อยลงไปแบบเรื่อยๆ อย่าลืมนะว่าไวรัสนั้นมันค่อยๆพัฒนาขึ้นมันแรงขึ้นกว่า แต่ทว่ากลับมีการใช้ชีวิตแบบประมาทมากขึ้น คนทั่วไปนั้นตอนนี้รู้สึกว่าโควิดก็เหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาแล้วก็ติดแป๊บเดียวก็จะหาย แต่ว่าจริงๆแล้วในอนาคตนั้นมันจะกลับมาน่ากลัว ถึงได้บอกว่าให้ระวังตัว กาดนั้นอย่าตก จริงๆนั้นคือเราอยู่กับมันมานานจนรู้สึกว่าปากท้องนั้นสำคัญกว่า แต่ว่าสุขภาพไม่ดีแล้วจะทำมาหากินอย่างไร อีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายถ้าหากว่าสมมุติว่าทำเป็นเรื่องของโรคท้องถิ่นจะไม่มีค่าชดเชย พอไม่มีค่าชดเชยนั้นจะทำอย่างไรต่อนั่นก็จะต้องดูแลตัวเองแล้วมันก็จะลามไปที่ปอดแล้วรักษาปอดพอรักษาปอดเสร็จมันลามไปที่คอ พอคอเสร็จก็ลงลำไส้ลงกระเพาะ หลังจากนั้นนั่นคือติดอยู่ในตัว ทีนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้รักษาอาการแบบเรื้อรังอันตราย เมื่อถามว่าอีกนานไหมหมอปลายครับได้ตอบทันทีเลยว่าเร็วๆนี้ เท่าที่ได้คุยกับคนที่ทำงานเบื้องหลัง ก็ยังคงมีคนเสียชีวิตแบบว่ายังมีอยู่ทุกวันแล้วก็มีอยู่เยอะด้วย โอไมครอนนั้นคือมันอาจจะเบาตามความรู้สึกของทุกคนที่ได้รับรู้แต่ว่าเขานั้นก็มีโอกาสไปที่ปอดอันเนี้ยเรื่องใหญ่ มันเป็นลักษณะเหมือนกับของการฝังเข้าไปเลย แต่ว่ามันไม่ได้เข้าไปปุ๊บแล้วก็ไประเบิด ถ้าหากว่ามันไประเบิดเหมือนกับสมัยก่อนนั่นก็คือเดลต้าเรานั้นก็จะรู้เลยว่ามันหนักแบบเสียชีวิตชัดเจน แต่ว่าตัวโอไมครอนกับตัวใหม่ที่มันผสมกันแล้วมันเป็นเหมือนกับขี้ฝุ่นแล้วก็น้ำที่เข้าไปเกาะ ยิ่งเยอะเข้าไปก็จะยิ่งทำร้ายหนักกว่าเดิมแบบสะสมไปแบบเรื่อยๆ หลังสงกรานต์นี้นั้นช่วงนี้ก็คือช่วงที่ระบาดหนักมันมาก่อนสงกรานต์สักพักแล้ว แล้วก็หลังสงกรานต์นี้นั้นก็คือเห็นว่าคนป่วยเยอะขึ้น ถ้าหากว่าเกิดพูดถึงสถานการณ์ประเทศอื่นๆนั้นสถานการณ์โลกถ้าหากว่ามองหลังจากนี้จะเป็นช่วงของปลายปีนี้นั่นคือประมาณ3เดือนก่อนจะสิ้นปีจะมีเรื่องของการสู้รบหรือก็คือการระเบิดหรือการมีควันอะไรพุ่งขึ้นมาอีก ของประเทศมหาอำนาจที่มันจะพัฒนาหนักขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเขานั้นจะพยายามทำให้สิ่งที่เราคิดว่าไอ้ตัวนี้นั้นมันจะเป็นอนาคต แต่ว่ากลุ่มเขาจะทำให้ทุกๆอย่างมันร่วงลงเพื่อดึงของเก่ากลับมา แต่ว่าระบบเก่าๆเพื่อความปลอดภัยของขั้วอำนาจเก่าให้ระมัดระวังเรื่องของการลงทุนอะไรแบบนั้น แล้วก็เหมือนกับปีนี้ก็จะต้องค่อนข้างระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินแบบมีสติ ทุกอย่างนั้นที่พูดมามันไม่ได้มาจากพื้นดวงของปีของโลกตลอดเหมือนกับช่วงปีที่ผ่านมาแต่ว่ามันคือภาวะผู้นำของแต่ละประเทศของแต่ละที่ว่าเขานั้นจะจัดการอย่างไร ซึ่งถ้าหากว่าสมมุติ mindset เขาเปลี่ยนดวงประเทศเขาเปลี่ยนดวงจังหวัดเปลี่ยนดวงเมืองเปลี่ยนเหมือนกัน ก็จะมีเรื่องราวดีๆให้ชื่นใจบ้างปีนี้นั้นน่าจะเป็นมหากาพย์ของการถูกหวยเป็นปีของการที่คนนั้นจะได้รับโชคลาภพวกนี้ค่อนข้างเยอะมากไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าเยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมาที่เคยเจอ จะมีเป็นช่วงๆที่คนจะได้เยอะจะมีการอิจฉาตาร้อนเกิดขึ้นไม่ได้สนับสนุน แต่ว่าเรื่องดีต่อมานั่นก็คือจะได้เห็นเรื่องของแนวคิดของธุรกิจที่มันผุดขึ้นมาใหม่ ก็จะเห็นเศรษฐีใหม่ๆเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะจากวิกฤตเรื่องนี้ อะไรที่มันเคยมีอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะมีแนวคิดใหม่มากกว่ายิ่งขึ้น ไอเดียนวัตกรรมใหม่ๆจะทำให้มีเศรษฐีใหม่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะทำธุรกิจในช่วงนี้ก็จะต้องปรับปรุงสิ่งที่คุณคิด สมมุติว่าถ้าหากว่าอยากทำร้านกาแฟให้ทำอย่างไรให้มันเปลี่ยนแนวเริ่มก่อนจะได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทาง การเดินทางนั้นทุกวันทุกวันธุรกิจแบบนี้น่าจะเป็นพวกของการส่งของส่งอาหารทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้นั้นจะกลับมารุ่งเรืองกว่าเดิม ยิ่งถ้าเกิดว่าตั้งใจทำมาหากินก็พอจะไปได้ เราก็จะเปลี่ยนสมมุติว่าอันนี้มันแพงเราก็ไปจับตัวอื่นที่มันถูกกว่าแล้วมาพัฒนาใหม่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกี่ยวกับเรื่องของอาหารให้มันมีสารอาหารเหมือนกันมูลค่าเหมือนกันแต่ว่าเก็บได้นานขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วอยากจะแนะนำเกี่ยวกับอาชีพด้านเกษตรเรื่องของการแปรรูปแล้วก็อาชีพเกี่ยวกับยารักษาโรค เราดึงสมุนไพรกลับมา เพราะว่าตอนนี้นั้นราคายังถูกอยู่แล้วก็ทำเงินได้มหาศาลหลังจากนี้ เพราะว่าเรื่องของสุขภาพนั้นจะมาแรงกว่าเดิมแล้วก็จะเป็นเรื่องของการกินการลดน้ำหนักจะกลับมาอินเทรนด์อีกครั้ง การผอมและแข็งแรงกว่าจะมีคอนเซปต์นี้เกิดขึ้นอีกก็จะต้องมีการเลือกทานอาหารที่มีการแปรรูปหรือว่าอะไรก็ได้ที่ง่ายและสะดวกรวดเร็วพกพาง่ายเก็บได้นาน และนี่แหละครับท่านผู้ชมทุกท่านคือเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนายและก็การแนะนำจากท่านหมอปลายพรายกระซิบ ถ้ายังไงก็จะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ที่ได้จัดทำและก็เรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือกราบขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารนี้จนจบด้วยนะครับ และถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบและก็อยากจะติดตามเกี่ยวกับข่าวสารของหมอปลายพรายกระซิบสามารถติดตามช่อง YouTube คนอ่านข่าวได้เลยนะครับก็จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับข่าวสารที่จะเป็นประโยชน์เป็นสาระความรู้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแบบนี้ทุกๆครั้งนะครับ และถ้าหากว่าใครอยากจะพูดคุยกับคนอ่านข่าวคนนี้หรือว่าอยากจะส่งข้อมูลอยากจะส่งอะไรต่างๆนานาให้คนอ่านข่าวช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็สามารถทักมากันได้ที่เพจ Facebook คนอ่านข่าวได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนจากกันนั้นมากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านข่าวแล้วก็ติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคนอ่านข่าวทุกๆท่านนะครับผม และอย่าลืมแชร์ให้กับท่านอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารดีๆที่เป็นประโยชน์แบบนี้ด้วยนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอกราบขอบพระคุณครับ